Rare item เขาบอกมีบิล เป็น จี ยี่สิบ นะครับล้อ บี บี เอส แท้เขาบอกมีบิลคาร์บอนรอบคัน
ห้าหมื่นหกพันกิโลเมตรพี่โคตรน้อย
โห
น้อยปะแล้วยังมีบีเอสไอ
เฮ้ยมี Head Up Display ด้วย
มี Head Up Display ผมเลยบอกว่าออปชั่นเต็ม
ถ้าเป็นปกติแล้วอ่ะจะเป็นแค่สปอร์ตถูกป่ะ
ครับครับ
แต่อันเนี้ย สามสิบ ไอ ได้ Sport Plus นะ ของตัวซี
และเกียร์เกียร์ Sport Plus ด้วย
บี ยู ใช่
เอ้ยแปลกเฮ้ยต้องไปหาข้อมูล
แรงแน่นอนว่ะผมเสริมให้คลิปนี้เป็นโบนัสคลิปนิดนึงนะครับพี่คนนี้ที่ปล่อยรถมาให้ผมเนี่ยเล่าให้ฟังขายรถไปให้กับเต็นท์เต็นท์หนึ่งเต็นท์ดังด้วยขายรถไปแล้วห้าปี รถยังไม่ถูกโอนออกเลย อ่าวันนี้หนึ่งวันพันกว่าเรื่องนะครับวันนี้มาเช้าหน่อยประมาณเก้าโมงครึ่งลูกค้าอยาก ให้เอารถไปตรวจโอนที่นู่นเลยจ่ายเงินสดเลยนะครับเดี๋ยวเล่มส่งไปภายหลังได้นะครับส่งรถตอนเช้า ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ ซึ่ง ไม่เคยลงประกาศขายเลยมีแต่คลิปซื้อตอนนั้นผมอยู่จีนแล้วพี่เอ็มกับพี่พัดไปซื้อวันที่ผมบินพอดีนะครับบอกรถสวยมากยังไงก็ต้องเอาได้ครับพี่ แล้วมีคนดูคลิปซื้อนะ ทีนี้ จบชอบเลยชอบแบบชอบมากๆเลยแค่นั้นโอนจองมามีส่วนลดให้นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมก็จบเงินสดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปส่งเขาที่จตุจักรแล้วก็แยกกันตรงนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวน่าจะมีคนมารับมั้งไม่รู้จะมีใครมารับผมหรือเปล่าไปซื้อรถ BMW รุ่นหายาก จี ยี่สิบ ไม่เคยขายมาก่อนแต่เชื่อว่าขายดีแน่นอน สามสามศูนย์ ไอ ซึ่งเป็น สามสามศูนย์ ไอ เนี่ยจะออกมาตอนตัวแรกได้ปี สิบเก้า
ซี บี ยู
แต่ บี เอส ไอ หก ปีซึ่งยังมี บี เอส ไอ Warranty อยู่ด้วยเลขกิโลเมตรน้อยมากแจ้งว่า บี บี เอส แท้โช้ค H-Drive สีขาว อ่าให้ดูระหว่างลูกค้าโอนตังเนาะเนี่ยเราก็ยังมีที่ว่างอยู่นะก็มีซีรีส์สองคันนี้แรปใสทั้งคันนะครับสีดำภายในแดงโอเคไหมแรปใสด้วยทั้งคันคันนี้ก็เป็น สามศูนย์ อี ไม่ หกหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองปรับราคาล้านสี่เก้าเก้าเหลือล้านสี่ห้าเก้านะครับ บี เอส ไอ Warranty ยาวๆถึงเดือนสิบเอ็ดเลย คันนี้ ซี สองศูนย์ ดี เรียกว่าพัดสมเด็จสีขาวภายในแดง เอ เอ็ม จี นะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลล้วนสีเดิมทั้งคันหนึ่งห้าเก้าเก้าคันนี้บอกเลยพลาดไปแล้วพลาดเลยนะนานๆมาทีเพราะปกติวิ่งเยอะมาก คันนี้ อี สองศูนย์ ดี จองแล้วจองแล้ว คันนี้เหลือคันขาว คันขาวปรับราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ โคตรคุ้มค่าสำหรับคันนี้ปี ยี่สิบ นะครับ บี เอส ไอ Warranty ถึงเดือน เก้า นะครับ ตอนนี้เอาพาด สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัว เอส ซี นะครับ ปี สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยแหละครับผม อาจจะมีไลท์สีบางๆ แต่ถ้าจะไม่ผิดพี่พัฒน์บอกผมว่าสีเดิมทั้งคัน แต่ผมพูดดักไว้ก่อนว่า อาจจะมีบางๆ แต่คันนี้โคตรสวยทั้งภายในทั้งภายนอกนะครับ แล้วก็คัน อ๋อคันนี้ก็ไปแล้ว แล้วก็คันขาวก็ไปแล้ว ไฟแนนซ์ผ่านแล้ว ฉะนั้น Mercedes-Benz BMW Alphard VELLFIRE ครับ ซื้อมาเลย สองพันสิบห้า ขึ้นไปนะครับ เลขกิโลเมตรนะ แปดถึงเก้าหมื่น กิโลเมตร หรือ หนึ่งแสน บวกลบได้สำหรับ Alphard VELLFIRE นะ ทักเข้ามาหาเออได้ เดี๋ยวดูแลเรื่องราคาให้ส่งสำเนาเล่ม แล้วก็รูปรถเลขกิโลเมตร แค่นั้นเอง
A few moments later.
วันนี้ก็ได้มาดูแล item นะครับ สามสิบ ไอ นะครับ เป็น จี ยี่สิบ นะครับ แต่งรถ มาหมดเลย ล้อ บี บี เอส แท้บอกมีบิน
มีบินอะ
มีบิน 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 คาร์บอนรอบคันนะครับผม
สามสามศูนย์ไอมันยังไง
สามสิบ ไอ นี้นี่ต้องบอกตามตรงครับว่าตอนแรกเนี่ยที่ จี ยี่สิบ ออกมานะครับ ก็จะมี สามสิบ ไอ M Sport ที่เป็นตัวประกอบนอก แล้วก็จะเป็น สามสองศูนย์ ดี ที่เป็นตัว Sport Line ซึ่งคันนี้ สามสิบ ไอ ณ ตอนนั้นปี สิบเก้า เนี่ยได้ออปชันเยอะที่สุดเลย ยกตัวอย่างเช่นว่า Harman Kardon ซึ่งตัวดีเซลเนี่ยมันไม่มีแต่จะมามีใน สามสิบ ไอ ซึ่งพวกแอร์หรือว่าอะไรพวกนี้จอก็เป็นจอดิจิตอลจอเต็มทั้งหมดนะครับผมเบาะก็เป็นเบาะแบบนี้สามารถปรับ lumbar support ได้ด้วย
เลขใหม่
ห้าหมื่นหกพันกิโลเมตรพี่โคตรน้อย
โห
น้อยปะ
เออ
ผมบอกแล้ว แล้วยังมีบี
เฮ้ยมี Head Up Display ด้วย
เอส ไอ มี Head Up Display ผมเลยบอกว่าออปชั่นเต็ม
มี Sport Standard แล้วก็เป็น Sport Plus ด้วยนะ ถ้าเป็นปกติแล้วอ่ะจะเป็นแค่สปอร์ตถูกป่ะ
ครับครับ
แต่อันเนี้ย สามสิบ ไอ ได้ Sport Plus นะ ของตัวซี
เกียร์เกียร์ Sport Plus ด้วย
พี ยู ใช่
เอ้ยแปลกเอ้ยต้องไปหาข้อมูล
แรงแน่นอน
ตืดตืดตืด เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้อุปกรณ์ไว้ขันอะไรเงี้ยของ บี เอ็มไง
เขาใส่มาเหรอให้ใจเหรอ
เอส ได เขาเป็นโช้ค เอส ได นะครับ
เอาเหรอ
ใช่ บี บี เอส แท้โช้ค เอส ได ขันปรับเองได้ Ambient Light มี เห็นนะ Ambient Light มีนะครับ
อืม
ทานโทษ
อืม
ครบ เลยบอกว่าครบ Head Up แบบตามโหมดทุกอย่าง มี เฮ้ยอ๋อมันอ๋อมันเต็มมาก
ออปชั่นเยอะ
ๆ เลยเห็นปะ Wireless Charge Mobile Device อันนี้ไปแก้ต่อได้เบรกมือไฟฟ้ามี แล้วก็กระจกปรับมองข้างมี Memory สองจุด มีครบเครื่องเสียง
อืม
Harman Kardon
แล้วเราอธิบายหน่อยว่าสาเหตุที่แบบทำไมคนต้องซื้อคันนี้
เชื่อผมพูดตรงๆเลยนะ
แบบว่าทำไมต้องสามสามศูนย์ไอทำไมมึงเลือกสามสามศูนย์ไอมาขาย
เอ้ยพี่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 ต้องพูดกับผมก่อนว่าตอนแรกอ่ะพี่เดากับผมก่อนถูกว่าอ่าพี่พี่พี่ต้องเกริ่นแบบนั้นก่อนเด้
มันต้องมีเหตุผล เออ เออแบบว่าผมมีความแบบเฮ้ยทำไมวะทำไมต้องสามสามศูนย์ไอวะอารมณ์ไหนอะไรเงี้ย feeling ไหนถึงซื้อแล้วมันมีลูกค้าถามหาเหรอ
อ่าคือพี่อาจจะยังไม่ get แต่แต่ผมด้วยอันอันที่หาข้อมูลมาแล้วถูกไหมพี่บางคนเนี่ยไม่ได้ชอบดีเซลบางคนไม่ชอบ
เออ
Plug-in Hybrid ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมทั้งๆที่แม่งโคตรดี
อืม อ่า
อาจจะไม่อยากดูแลสองระบบมั้ง แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
อ่า
เราก็เลยเอา สามสามศูนย์ ไอ อันนี้เข้ามา
ครับ
แล้ว สามสามศูนย์ ไอ เนี่ย ผมเทียบให้เลยนะว่าเหมือน สามสามศูนย์ อี เป็นเบนซิน
ครับ
สอง ที่ชอบที่สุดสำหรับผมเลยนะ สามศูนย์ ดี เนี่ยทำเสียงพ่อยังไง ท่อยังไงให้ตายแม่งก็ไม่พอ
อ่าอ่า
สามสามศูนย์ อี ทำเสียงท่อข้อเสียคืออะไรพี่
มันจะเงียบตอนไฟฟ้า
แล้วพอ สามสามศูนย์ ไอ
ก็จะมีเสียงท่อตลอดเวลา
แสดงว่านี่คือ BMW จริงๆ พี่เข้าใจความหมายผมใช่ปะนี่แหละ
อ่าอ่าบี เอ็มเพียว
นี่คือเครื่องยนต์ Pure บี เอ็ม จริงๆ ที่เป็นเบนซินและเสียงเครื่องที่ออกมา นี่แหละที่ผมอยากอธิบายกับพี่ ว่าชุดแต่งมันมาครบแล้วพอทำท่อนะเออ
อ๋อ หวานเจี๊ยบ
อ่า พี่เข้าใจผมยัง
เครื่อง บี สี่แปด
เครื่อง บี สิบแปด
เครื่อง บี สี่แปด ที่ถูกอัปเกรดมา
ใช่ เนี่ยแหละเป็นทำไมถึงต้องซื้อ สามสามศูนย์ ไอ คันนี้หนึ่ง
เออเข้าใจ
พี่ดูแลเติมเบนซินล้วน
เออ
ทำเสียงท่อเอาผมต้องพูดก่อนว่าวัยรุ่นซื้อเยอะ
ครับ
แล้ว สามสามศูนย์ ไอ คันนี้แม่งมีของแล้วของแท้ด้วยแล้วก็เหลืออย่างเดียวคือทำท่อ
อืม อืม
ไป สามสามศูนย์ อี ทำท่อเนี่ยถามดีไหมดี แต่พอเป็นโหมดไฟฟ้าก็เหงาเหมือนกันนะ
มันเป็นบอลวิ่งฟ้ามันจะเงียบ
เงียบนะ มันเหงานะ
เออ
มันดูออกไงแต่ถ้าอันเนี้ยท่อยาวๆ
เออ
get ความหมายผมยังอ่ะแป๊ดลากรอบพูดพูดก่อนว่าไม่มี
แปด อืม
Gesture Control
อืม
ซึ่ง Gesture Control พูดตรงๆ ไม่เคยใช้อ่าพูดตรงๆเลยนะ
อืม
ไม่เคยใช้
อืม
อ่ะอันนี้ถัดได้ Gesture Control ไอที่แบบเนี้ย
เข้าใจเข้าใจเออ
อ่ะไม่เคยใช้ผมไม่เคยใช้ผมพูดนะตอนนี้เลย
แม็กอย่างเดียวสี่วงสองแสนสอง
รวมรวม แม็กรวมยางแม็กรวมยางโตโยนี่
อ๋อโอเคโอเค
น่าจะเป็นน่าจะเป็น Proxy Sport นะ ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้มันรวมโช้คมาด้วยสองแสนสอง
เออ รวมโช้คก็ไม่แพงนะ
ก็ตีไปโช้คห้าหมื่นอะเอาล้อล้อ
โชโช้คสี่หมื่น
ล้อตีไปแสนกว่าบาท
เดี๋ยวนะเออผมผมตีอย่างนี้นะ โช้คสี่หมื่นใช่ป่ะ
อืมอืม
มาตรฐานมาตรฐานนะมันสี่หมื่นบวกลบแหละสี่หมื่นยางเท่าไหร่โตโยถ้าถ้ายี่สิบก็ก็ต้องมีสามสี่หมื่น
อืม ชุดหนึ่งสามหมื่นอ่ะสามหมื่นกว่า
เป็นเป็นเจ็ดหมื่นแล้ว
อ่า
เจ็ดหมื่นแล้วลบไปตรงนี้
เฮ้ยเกินขอบยี่สิบ
ขอบยี่สิบไง
เส้นละหมื่นเลยอ่ะ
อ่ะตีไปสี่หมื่นตีแบบตอนนั้นก่อนนะสี่หมื่นสี่หมื่นแปดหมื่นเท่ากับล้อแสนสี่อุ้ยก็ไม่แพงนะ
เออเออ เออ เออราคาดี
เพราะว่าล้อขอบยี่สิบนะอย่าลืมนะ diffuser ไฟท่อ
ลอง
M side skirt มา
เป็น ไปท่อเอ็มเหรอ
คาร์บอนมาไฟท่อ M แบบนี้คือคืออาจจะเป็นเทียบอาจจะเป็นเทียบหรือแท้อันนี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 ้เขาไม่ฟันธงเพราะว่ายังไม่ได้ดูข้างในและไม่ได้เป็นคนติดตั้งนะ
อ่า อืม อืม
แต่เรียกได้ว่าอะไรรู้ป่ะตรงรุ่น diffuser ท้ายทั่วไป
โอ้ดิฟดิฟท้ายโคตรเอาเลยว่ะอาจารย์
เอาปะเอาปะ
เออ
ได้อยู่เอาง่ายทรงทรง
เออ
M คาร์บอน
นี่
ducktail ทรง M นะนี่นี่หลังคาหลังคา
เออ เฮ้ยเออเออ
wrap มาหลังคา
ราคาแล้วมาโอเค
wrap มาอ่าผมผมก็คงจะเป็น
จะล้างหน่อย
wrap แบบเดิมนะแต่ล้างคันหน่อย ล้อเป็นขอบยี่สิบนะ
เฮ้ยเบรกเบรกเอ็มเหรอ
เบรกเป็นแบบเบรกเบรก M Sport เนี่ยพี่
เบรกมากับรถใช่ป่ะ
เบรกมากับรถครับ
อ่าบอกเราไปเสร็จแล้ว เลขไมล์เป็นไงแล้วพี่ สามสามศูนย์ไอครับเช็คเลขไมล์ ไม่ใช่แน่นอนอ่ะห้าหมื่นหก
เรียบร้อยครับพี่ก็อาจจะมีแค่ภาษีกับตรงจุดนั้นเอิร์ธอาจจะขอนิดนึงแล้วก็เอิร์ธปิดไฟแนนซ์แล้วก็ลบส่วนต่างให้พี่เลย
ครับ
ครับผม
A few inches later.
ก็เรียบร้อยได้ สามสามศูนย์ ไอ แล้วนะครับสรุปสุดท้ายกลายเป็นรุ่นพี่ เอ็ม ยู ไอ ซี ที่รู้จักชิดๆกันนะครับผมคุยไปคุณคุยมาก็อยู่ในวงไม่ไกลกันมากนะครับคันนี้ก็เป็นตัว ซี บี ยู นะครับผมมีล้อแท้เคียวโต้เมื่อกี้มีบินอยู่นะครับแล้วก็แต่งรอบคันนะครับพี่เขาก็ขับน้อยมากๆขับน้อยจนน่าตกใจเลยรถปี สองพันสิบเก้า มี บี เอส ไอ Warranty อยู่อีกด้วยเดี๋ยวผมจะไปสรุปที่โชว์รูมก็ปิดไฟแนนซ์ไปให้พี่เขาเรียบร้อยพี่เขาก็สบายใจสบายใจนะพี่ เรียบร้อยสบายใจแน่นอนครับ <laughs> ส่วนต่างก็โอนให้เรียบร้อยนะครับป่ะเดี๋ยวไปสรุปอีกทีที่โชว์รูม กลับมาแล้วนะครับวันนี้นะครับไปส่งรถ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับคันนี้ผมไม่ได้ไปดูพอดีผมมีไปทำงานที่ต่างที่แล้วก็พี่เอ็มกับพี่พัฒน์ไปดูมีในคลิป YouTube ไปดูได้คันนี้ซึ่งคันนี้คนรอเยอะมากนะแต่ทีเนี้ยคนนี้โอนจองก่อนเลยบอกว่ารถเสร็จจาก บี เอส ไอ Warranty มาผมไม่รอแล้วรีวิวผมไม่รอแล้วรูปเชื่อใจเห็นตั้งแต่ตรวจรถโอนจองมาเลยคือผมเข้าใจลูกค้าทุกท่านนะว่ามีความกังวลใจในเรื่องของว่าการซื้อการขายเนี่ยใครจะมาโอนตังซื้อล้านกว่าบาทแล้วเอ้ยจะได้เล่มไหมวะอะไรเงี้ยอ่ะก็มีกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มเหมือนกันว่าโอเคนั่งรถไปขนส่งกับผมซึ่งขนส่งจตุจักรเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าคนโคตรเยอะเยอะมากยังไงให้ผมทำได้อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเอิร์ธมีตัวตนจริงๆนะครับก็พาลูกค้าไปให้ไปดูขั้นตอนการตรวจตรวจโอนอะไรแบบนั้นแล้วก็เราก็ส่งให้เจ้าหน้าที่แทนไปนะครับผมเรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยวเราส่งเล่มตามไปให้เขาที่หลังหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้พี่พัตเตอร์ไปรับแล้วก็ call หาพี่เอ็มนะครับว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ลาดพร้าวแปดสิบก็ไปซื้อรถ สามสิบ ไอ จี ยี่สิบ ซึ่ง สามสิบ ไอ จี ยี่สิบ นะครับไม่เคยได้เลยที่เลือกมาก็พูดกับพี่เอ็มไปแล้วในคลิปนะครับว่าเออเมื่อกี้ผมลองขับกลับมาเออแม่งแรงว่ะมันให้อารมณ์เหมือน สี่สามศูนย์ ไอ ในตัว F นะแม่งเออแม่งดีแม่งดีผมบอกเลยขาดอย่างเดียวนะก็คือแค่สลูปนอกนั้นนะคันนี้คือเต็มของเต็มทำท่อนะจบเลยคันนี้แม่งเท่มากคุยกันกับลูกค้าเนี่ยเราเราคุยสบายๆไม่มีความอึดอัดในการซื้อขายกันมันไม่มีเรื่องของความกดดันเข้ามาด้วยฉะนั้นซื้อขายรถนะครับพี่จริงๆมันเป็นเรื่องง่ายมากพูดทุกคลิปเลยเรื่องง่ายมากเซ็นสัญญาจ่ายเงินปิดไฟแนนซ์เมื่อกี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากคือคุยเรื่องเรียนกับเขาไปแล้วก็คุยเรื่องสัญญาไปด้วยทำไปด้วยโทรหายอดปิดปิดนะตรงนั้นอ้าวพี่สบายใจผมโอนสลิปให้พี่พี่โอนปิดผมโอนปิดอะไรแบบนี้ได้หมดเลยง่ายมาก Mercedes-Benz Alphard Vellfire BMW นะปี สองพันสิบห้า สิบหก ขึ้นไปนะเลขกิโลเมตรขอแบบ แปดเก้าหมื่น กิโลเมตรแต่ถ้า Alphard Vellfire นะแสนบวกลบได้นิดหน่อยแต่ขอที่รถสวยนะผมยิงราคาไปเนี่ยผมก็ต้องมีช่องว่างที่เพื่อไปทำต่อได้นะครับแต่ถามว่าอยู่ได้เยอะขนาดนั้นไหมไม่ได้อยู่ได้เยอะขนาดนั้นเอาพออยู่ได้หาตรงกลางกันดีกว่านะครับบางรุ่นไม่ได้รับบางสีไม่ได้รับอาจจะไม่ใช่แนวของผมจริงๆอันนี้ก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณตั้งแต่คลิปพี่เมื่อวานเนาะ เอ็กซ์ สี่ นะครับน่ารักมากๆมาคอมเมนต์ให้ด้วยใน YouTube คลิปซีคาร์พี่เอ็มพี่เขามาคอมเมนต์ให้แล้วซึ่งพี่เขาเป็นเพจ Crypto Dog คนตาม สองแสน กว่านะคนนั้นยังไงก็ฝากไปติดตามที่พี่เข้มนะครับ Crypto Dog ได้นะครับการซื้อขายรถเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่เรื่องราคาแล้วมันเป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจในเรื่องของบางทีลูกค้ามาบอกกับผมเนาะอันนี้ผมก็เป็น case study เล่าให้ฟังนะครับผมแต่เรื่องราคาก็จำเป็นแหละแต่เรื่องของความรู้สึกทางใจเนี่ยบอกเลยว่าเอิร์ธพี่เอ็มน้องบุญพี่พัตเตอร์เนี่ยให้ความรู้สึก comfort zone กับพี่ๆแน่นอนไม่ว่าจะทั้งซื้อทั้งขายทั้งการแนะนำต่างๆนะครับยังไงวันนี้ผมว่าได้ข้อมูลไปครบถ้วนแล้วเดี๋ยวยังไงใครสนใจ สามสิบ ไอ จองมาก่อนได้เพราะว่ากว่าจะรีวิวกว่าจะอะไรอันนี้บอกไว้ก่อนนะ add ไลน์มา แอท ท็อปคาร์ แปดแปด อยากได้ประสบการณ์ดีๆในเรื่องซื้อขายรถนะ add ไลน์นี้มาอ่ะผมเสริมให้คลิปนี้เป็นโบนัสคลิปนิดนึงนะครับพี่คนนี้ที่ปล่อยรถมาให้ผมเนี่ยเล่าให้ฟังขายรถไปให้กับเต็นท์เต็นท์หนึ่งเต็นท์ดังด้วยแต่อาจจะดังสมัยก่อนเนาะพี่เนาะอยู่เส้นไม่ไกลจากผมมากเนี่ยขายรถไปแล้วห้าปี รถยังไม่ถูกโอนออกเลยเต็นท์ขายไปให้ลูกค้า B เรียบร้อยแล้วแต่เต็นท์เอาชุดโอนไปให้ลูกค้า B ทีนี้เต็นท์เอาชุดโอนจากโอนลอยจากลูกค้า A เนี่ยไปให้ลูกค้า B แล้วดันว่าลูกค้า B เนี่ยไม่เอาไปโอน แน่นอนสิครับความซวยเกิดขึ้นที่ไหนที่ลูกค้า A ตรงนี้เลยเห็นภาพนะผมทำมือแบบนี้เห็นภาพลูกค้า A เป็นกังวลใจมากผมเลยแนะนำว่าไปแจ้งความไว้ก่อนเลยเพราะเผื่อว่าตรงนี้อาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นต่อพี่ในอนาคตได้ถ้าไปทำผิดกฎหมายใดๆก็ตามซึ่งก็มีแล้วเช่นความเร็วเป็นต้นนะครับผมอันนี้เป็น case study ว่าไม่ใช่ว่าจะขายกับที่ไหนก็ได้อย่างผมขายกับผมผม protect ลูกค้ากับคนขายด้วยนะคืออะไรหนึ่งเอกสารสองเรื่องในเรื่องของการโอนเนี่ยโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยสมมติผมรับซื้อคันนี้มาต่อนะอ่ะเอาภาพใหม่คันนี้ลูกค้า A ขายให้กับเอิร์ธลูกค้า B กำลังจะมาซื้อต่อผมบังคับเอาชุดโอนเนี่ยไม่ได้ให้ลูกค้า B ผมจะเป็นคนดำเนินการให้กับลูกค้า B เป็นชื่อลูกค้า B เลยไม่เอาชุดโอนจาก A ข้ามไป B แบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้เป็นชื่อเจ้าของใหม่ด้วยเจ้าของเก่าก็จะสบายใจพี่เห็นภาพแล้วนะทำไมถึงต้องขายที่ท็อปคาร์ฉะนั้นซื้อขายรถต้องซื้อขายกับตัวจริงเท่านั้นครับเอิร์ธนะครับผมจากท็อปคาร์วันนี้ให้ความรู้ประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ